YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 49 บาท 1 เดือนราคาเพียง 109 บาท ต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และก็โปรโมชั่นมากมาย หรือว่าจะเป็น YouTube Premium รายปีเพียง 449 บาท เงื่อนไขตามที่ร้านค้ากำหนด และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆอีกมากมาย เช่น ChatGPT Netflix Disney Prime Video Canva ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูกการันตีฐานลูกค้ากว่า 70,000 คน แอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @duckpm เลยครับ วันนี้ครับกับอัปเดตเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาเริ่มกันที่รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนตุลาคม ซึ่งในเดือนที่ผ่านมาครับทัพปีศาจแดงเราก็ลงเล่นไปทั้งสิ้น 3 นัด เป็นเกมลีกทั้งหมดนะครับ มีเกมเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 เกมบุกไปชนะลิเวอร์พูล 2-1 และก็เกมเปิดบ้านอัดไบรตันไป 4-2 เมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้ครับไบรอัน เอมเบอโมแนวรุกที่กำลังฟอร์มร้อนเป็นไฟก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในเดือนตุลาคมได้สำเร็จ กับผลงานยิงไป 3 ประตูและก็มีอีก 1 แอสซิสต์โดยที่เอมเบอโมนะครับได้รับคะแนนโหวตจากแฟนบอลไปทั้งสิ้น 67% เอาชนะอันดับ 2 อย่างเซเนอร์ลัมเมนส์ที่ก็ถือว่ามี Impact ต่อทีมอย่างมากเช่นกัน ซึ่งลัมเมนนะครับได้ไป 21% อันดับ 3 ครับเป็นของทางมัตไทส์เดลิกได้ไป 8% และอีกแคนดิเดตอย่างมาดิอุสคุนยาครับได้ไป 4% ด้วยกัน ในส่วนรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมครับในเดือนนี้มีประตูสวยๆเยอะทีเดียว แต่ประตูที่ได้รางวัลไปนั้นเป็นลูกโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่จัดการโขกใส่ลิเวอร์พูลและก็เป็นประตูชัย 2-1 ดับซ่าอาริตลอดกาลคาบ้านแอนฟิลด์กันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของคาร์ลอส บาเลบาแดนกลางจากไบรตันนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยตั้งแต่อดได้ย้ายมาร่วมทีมช่วงท้ายซัมเมอร์ก่อนแต่ก็ยังคงมีข่าวลือร่วมกันออกมาเรื่อยๆล่าสุดครับมีอัปเดตจากทางเบนจาคอบสายข่าวคนดังได้เปิดเผยมาว่า ถึงแม้ในซีซั่นนี้ครับคาร์ลอส บาเลบาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นซีซั่นด้วยฟอร์มร้อนแรงเหมือนกับซีซั่นก่อนแต่ว่าทางไบรตันก็ไม่ได้มองว่าเขากำลังตกต่ำเหมือนในกรณีของอีแวนเฟอร์กูสันที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับโรม่าในลีกอิตาลีและก็ชื่อนะแทบจะหายไปจากสารระบบโดยที่ไบรตันนะครับยังคงเชื่อว่าระหว่างซีซั่นนี้คาร์ลอส บาเลบาจะกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้งและก็แสดงผลงานออกมาได้อย่างต่อเนื่องเหมือนที่เขาทำได้ในปีก่อนและค่าตัวของเขานะครับจะยังคงอยู่ในหลัก100ล้านปอนด์อย่างแน่นอน ส่วนข่าวที่ออกมาว่าบาเลบาราคาอาจจะลดลงตามฟอร์มการเล่นของเขานั้นทางไบรตันไม่คิดแบบนั้นครับเพียงแต่ว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งราคาขายไว้เพราะว่าไม่ใช่วิธีการทำงานของสโมสรอย่างไรก็ตาม100ล้านปอนด์คือค่าตัวขั้นต่ำที่ทางไบรตันมองไว้หากว่าต้องปล่อยแดนกลางวัย21ปีรายนี้ออกจากทีมนั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องราวของมาเทอุส คุนญ่าแนวรุกบราซิเลียนของทีมผีแดงเราครับที่เพิ่งจะยิงประตูแรกให้ทีมอย่างเป็นทางการได้เสียทีในเกมล่าสุดกับไบรตันด้วยจากความเห็นล่าสุดของทางเจมี่คาราเกอร์นะครับที่ถูกถามถึงความแตกต่างระหว่างอเลฮันโดร กานาโชที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยปล่อยไปยังเชลซีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับมาเทอุส คุนญ่าที่แมนยูไนเต็ดก็จัดการซื้อเข้ามาร่วมทีมเป็นรายแรกในตลาดรอบที่ผ่านมาเช่นกันนั้นซึ่งคาราเกอร์ครับก็มองว่ามาเทอุส คุนญ่านะมีความโดดเด่นมากกว่ากานาโชอย่างเห็นได้ชัดและก็มีคุณภาพคุกคามเกมรับของทีมคู่แข่งได้มากกว่ากานาโชอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยซึ่งเจมี่คาราเกอร์นะครับได้ให้ความเห็นเรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sport ว่าอเลฮันโดร กานาโชหรือว่ามาเทอุส คุนญ่าจริงอยู่ที่ลูกตีลังกายิงของกานาโชใส่เอเวอร์ตันนั้นยอดเยี่ยมเกินคำบรรยายแต่มาเทอุส คุนญ่าไม่จำเป็นต้องพึ่งลูกยิงระดับโลกอะไรพวกนั้นเพราะว่าในเกมเขายังสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับคู่แข่งได้ตลอด 90 นาทีเขาคือคนที่ควบคุมจังหวะของสนามไว้ในมือและเมื่อถึงจังหวะที่เขายิงประตูได้มันก็เป็นประตูที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและก็ passion ล้วนๆผมมีความรู้สึกว่าเขามีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นไปเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคตและผมก็ยังเชื่อว่าแม้แต่แฟนบอลเชลซีหรือว่าทีมอื่นๆก็คงอยากได้นักเตะแบบเขาไว้ในทีมอย่างแน่นอน มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเซเนอร์ ลาเมนส์ในด่านขวัญใจแฟนผีคนใหม่นะครับซึ่งตั้งแต่เจ้าตัวเดบิวต์ลงเล่นในเกมกับซันเดอร์แลนด์เป็นต้นมาทีมก็เดินหน้าเก็บชัยได้3เกมติดต่อกันซึ่งตัวลาเมนส์นะครับก็ยอมรับว่าตัวเขานั้นอาจจะไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่มีลีลาเร้าใจมีลูกเล่นให้แฟนบอลที่พูดถึงหลังเกมแต่เขาเป็นผู้รักษาประตูที่เน้นความชัวร์มากกว่าซึ่งบางทีอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างโดยเซเนอร์ ลาเมนส์นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง MUTV ว่า ผมเข้าใจว่าผมอาจจะดูเป็นผู้รักษาประตูที่น่าเบื่อแต่จริงๆแล้วนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเป็นผมไม่ได้ทำอะไรเสี่ยงหรือว่าเกินขอบเขตเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีผู้รักษาประตูหลายคนที่ผ่านมาที่นี่ซึ่งไม่ได้น่าเบื่อแบบผมแต่ผมนะอยากจะยืนหยัดในเรื่องของความสม่ำเสมอการรักษาความสงบทั้งในช่วงเวลาที่ดีและก็ช่วงเวลาที่เลวร้าย ถ้าคุณอยากจะมีเส้นทางอาชีพที่ประสบความสำเร็จผมคิดว่าคุณต้องมีคุณสมบัตินี้ ซึ่งผมได้เห็นมันมาจากซิมงมิยูเล่ที่คลับบรูซชองบูเตสที่อันเวิร์บพวกเขาเนี่ยคือแบบอย่างของผมและผมก็เรียนรู้จากพวกเขาได้มากมายเพียงแค่สังเกตด้วยสายตา เมื่อผลงานไม่ดีคุณจะถูกวิจารณ์ทันทีแต่เมื่อทำได้ดีพวกเขาก็จะยกย่องคุณสุดขีด แต่สำหรับผมแล้วผมเองก็ไม่ได้ใส่ใจมากนักกับสิ่งที่ผู้คนพูดถึงผมแต่ผมตระหนักดีว่าการลงสนามนัดเปิดตัวกับซันเดอร์แลนด์นั้นสำคัญขนาดไหนผมต้องสร้างความประทับใจแต่แรกให้ได้และผมก็ทำได้สำเร็จและผมก็เข้าใจดีว่ามันไม่ใช่เพราะว่าผมเซฟลูกยากอะไรเป็นพิเศษแต่เพราะว่าผมสามารถแสดงความนิ่งออกมาได้และผมก็ภูมิใจกับสิ่งนั้นมากจริงๆ หลังจากนั้นครับเซเนอร์ ลัมเมนส์ก็ได้พูดถึงสิ่งที่เขาต้องรีบปรับตัวโดยด่วนกับสไตล์ฟุตบอลในอังกฤษ โดยเฉพาะกับลูกตั้งเตะทั้งหลายที่นักเตะทีมคู่แข่งสามารถเข้ามาวุ่นวายกับผู้รักษาประตูได้ทั้งที่ตามความเป็นจริงนั้นน่าจะเป็นการฟาวล์มากกว่า แต่ว่าที่อังกฤษกรรมการกลับปล่อยให้เล่นได้ ดังนั้นจุดนี้เลยครับที่เขาต้องปรับตัวให้ได้โดยไวที่สุด โดยเซเนอร์ ลัมเมนส์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงประเด็นนี้ว่า ผมคิดว่าลูกตั้งเตะนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย ที่อื่นถ้านักเตะเข้าปะทะผู้รักษาประตูแบบนั้นมักจะถูกเป่าฟาวล์ในทันที แต่ถ้าว่าในพรีเมียร์ลีกมันเป็นสไตล์เฉพาะตัวของที่นี่ คุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวและก็ฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนั้น แต่พูดตามตรงนะบางครั้งมันก็รู้สึกไม่ยุติธรรมสำหรับผู้รักษาประตูเลยจริงๆ มาต่อกันที่ความเห็นของเรเน่ มิลเลนสตีนอดีตมือขวาของป๋าเฟอร์กี้นะครับ โดยเขานะได้แนะให้โจชัวเซิร์กซี่กองหน้าดัชของทีมให้พิจารณาอนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้รอบคอบ เพราะเห็นได้ชัดว่าโอกาสลงสนามของเขานะจำกัดอย่างมาก เพราะว่ากลายเป็นตัวเลือกท้ายๆในแผงเกมรุกไปแล้วแถมตัวเลือกก่อนหน้าเขาต่างก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้น ฉะนั้นแล้วครับเรเน่จึงได้แนะให้เซิร์กซี่ลองพิจารณาย้ายทีมในรูปแบบสัญญายืมตัว ซึ่งมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเขามากกว่า และโดยเฉพาะกับการที่มีฟุตบอลโลกรออยู่หลังจบซีซั่นนี้ด้วย ซึ่งเรเน่ มิลเลนสตีนนะครับก็ได้แนะโจชัวเซิร์กซี่มาว่า ผมคิดว่าการออกไปยืมตัวน่าจะเป็นผลดีสำหรับโจชัวเซิร์กซี่กับในวัยของเขาด้วย และแน่นอนว่าผมคิดว่าเขายังคงกระตือรือร้นที่จะพยายามติดทีมชาติฮอลแลนด์สำหรับฟุตบอลโลก ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องได้ลงสนาม ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฟอร์มของเขาเนี่ยเปลี่ยนไป เพราะว่าลีกมันต่างกันมาก เขาน่าจะมีเวลาและก็พื้นที่เล่นในอิตาลีมากกว่า และมันน่าจะเหมาะกับเขามากกว่าด้วย บางทีอาจจะได้เล่นแบบนั้นก็ได้ โรม่ากำลังสนใจเขาอยู่ และพวกเขาก็เป็นสโมสรใหญ่ด้วย และหากผมเป็นเขา ผมคงจะพิจารณาอย่างแน่นอน เว้นแต่ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาสามารถกลับมาอยู่ในทีมของรูเบน อาโมริมได้ แต่ด้วยนักเตะที่แมนยูไนเต็ดมีในเกมรุกนั้น ผมไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำได้ มาปิดท้ายกันที่เรื่องราวสุดประทับใจของเบนจามินเชสโกกันนะครับ โดยก็ต้องย้อนไปถึงประตูแรกของเจ้าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยิงใส่ซันเดอร์แลนด์ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และกับจังหวะที่เชสโกวิ่งไปกระโดดดีใจนั้นก็จะมีแฟนบอลอยู่คนหนึ่งครับที่ทำท่าดีใจกับประตูนี้ของเชสโกแบบสุดเหวี่ยง จนบริษัทเอเย่นของเชสโกเนี่ยถึงกับโพสต์ตามหากันเลยทีเดียวหลังจบเกม และก็บอกว่าจะมีรางวัลสุดพิเศษรอมอบให้กับเขาอยู่และในวันนี้ครับทั้งคู่ก็ได้เจอกันสักที โดยที่เชสโก้นะครับก็เชิญแฟนบอลรายดังกล่าวมาที่แคริงตัน ก่อนจะมีการพูดคุยและก็มอบของขวัญกันเล็กน้อย และแฟนบอลรายนี้ครับก็ได้เดินทัวร์แคริงตันเป็นอีกรางวัลที่สโมสรมอบให้กับเขาด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าโชคดีเหลือเกินนะครับ เพราะว่าปกติเราก็แค่ดีใจกับทีมเมื่อยิงประตูได้ ต่อให้จะเป็นใครยิงก็เถอะแต่กับแฟนบอลรายนี้ครับเรียกได้ว่าแจ็คพอตกว่าเมื่อได้รับโมเมนต์ที่แสนจะมีความสุขชีวิตนี้ลืมไม่ลงอย่างแน่นอนเลยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ